จ่ายเงินเคาน์เตอร์เนี่ย
จ่ายเงินเคาน์เตอร์เลยเป็นหยอดเหรียญมั้ง ผมต้องเข้าไอ้นี่วัดดับเพลิงวะ
เออเดี๋ยวซันเดี๋ยวพี่ไปกับซันแล้วกัน
ผมนั่ง
ซัน
เนี่ยผมนั่งรอเนี่ย
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของศัตรู
แสงเข้าไปนะ
วางระเบิดไปแล้ว
ใครส่งเข้ามาวะ
ดับเพลิงสร้างดับเพลิงสร้าง
Down.
ใครเขาส่งแสงกูมาวะ
ธนาคารน่าจะเยอะ
ธนาคารเพียบเลย
เฮ้ย
พี่เคซากแล้ว
ไม่เล่นวันตาแรกของวันเลย ยิงลมแน่นอน
ร้อยแสงโอ้ย
กล่องเยอะมั้ย
เฮ้ยช่วยธนาคาร เฮ้ยช่วยธนาคารหน่อย
กล่องเยอะกล่องเยอะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไปเข้า
อยู่ไหนวะไม่รู้
พี่แม็กขวา
พี่เคอยู่เนี่ย
ในเคาน์เตอร์ในเคาน์เตอร์พี่แม็ก
หรือวะ
พี่แม็ก
แบบไหนตรงไหนวะ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไม่ยิงรัวด้วยนะ
ต้องยิงทีละนัดด้วยนะ
เดี๋ยวเขาร้องเดี๋ยวเขาร้อง
มีรอชักด้วยนะ
แสง
มุดมุดมุด
แสงมาแสงยาว
Man down. Man down.
เฮ้ยพี่ช่วยเคาน์เตอร์หน่อย
ตัว
พี่แม็กมาแล้วพี่แม็ก
เดี๋ยวหลังวะ
มาไปออกมา
เข้าดิ
จะกลัวเฮียเลยวะ
ยิงดิพี่แม็ก
กูตายยิงเฮียอะไรมึง
เอ้าโอ้โหพี่ตายเฉยอะไร
เอ้ากูโดดเข้าไปกูตายแล้ว
เอ้าผมคิดว่าพี่ไม่ตายผมเลยปล่อยพี่ยิง
โรงแรมอยู่โรงแรมอยู่โรงแรม
ผมก็พูดอยู่พี่ยิงดิพี่แม็กผมยิงไว้ซากแล้วไง
อยู่โรงแรมนะ
ผมจะไปเอาตัวหน้ามันยิงเพื่อนเราอยู่ไง
หรือลูก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เข้าไปตายของผิดหวังวะพี่แม็ก
เอ้าถ้ามึงไม่เข้าก่อน
ผมเข้าไปซับอยู่แล้วผมก็เดินหน้าพี่ไม่เห็นนะ แค่มันจะมีคน
ระเบิดไปแล้ว
ดับเพลิงดับเพลิงดับเพลิง
ดับเพลิงน่าจะเข้า
สร้างหนึ่ง
แม็ก
ขวา
แดงไปแดงเห็นไหม อยู่ต่อไปชั้นสองมาล้อมเลยล้อมเลย กำลังอยู่ข้างบนอยู่ไม่ลงเลยตรงบันไดอยู่ เนี่ยอยู่ชั้นสองนะครับ ตามแล้ว ลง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  แกบอกคุณโฟ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาแฟดมาดับเพลิงอะไรบ้างเนี่ย
ดับเพลิงดับเพลิงพุทธ เตียงซากเตียงซาก
แฟนตาย
ตัวอีกตัว
แต่พี่แม่เบียงดับเพลิง เหลือจะกัน
เดี๋ยวคนเดียวเดี๋ยวคนเดียว
โรงแรมไป
โรงแรมโรงแรม
โรงแรมโรงแรม ผมไปกินนะครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอา ใช้ได้อย่ารู้ดิครับ
ระเบิดไปแล้ว
ที่อยู่ไอ้นี่ดับเพลิง
ไปวิ่งตัดไปวิ่งตัด
ผมโดนแฟด
ดับเพลิงไม่มี
มีตรงมุมอ่ะ
Enemy down.
มุมยาวอ่ะมุมยาวเลย
โอ้ย ปากกล่องเยอะกล่องเยอะกล่องหลายๆใบตัวนึง
กล่องเยอะกล่องเยอะ
เจอตรงกล่องตรงกล่องตรงกล่อง
หมดแล้วเออ
ตรงกล่อง
ตัวเดียว เห็นไหม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยมาไปไหนเนี่ยให้มันปุ๊บเลยไหม
พี่ตันแสงไอ้พี่ตัน
ที่ไหนตัว
Down.
เพิ่มมีอีกนะ มี
แดงแดง
นี่กล่องเยอะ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 
คุณแม็กธนาคาร
คว้างระเบิดไปแล้ว
มาแล้วคุณแม็กระเบิด
กล่องเยอะ
พี่แม็กมาแล้ว
นั่งเรียนหลังไม่มีเรื่องการหลังนะตั้ม
เอ้า โอ้ก็ไม่บอก
บอกดิทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมพูดเสียงแรงไม่ได้ลูกนอนแล้ว
ที่เดิมที่เดิม เพียง
ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
เฮ้ย กล่องกล่องกล่อง
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
พอดีดูดิทีมเฟี้ยว ยิงได้
คว้างระเบิดไปแล้ว
ระเบิดไปแล้ว
คว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
อุ้ยแสงกู
ระเบิดไปแล้ว
ไหนวะ
เป็นกูนะ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ใครลงทีมไหนเนี่ย
ไม่รู้พี่เคจัด
ลุงจัดอ่ะ
คว้างระเบิดไปแล้ว
พี่ที่อยู่
แดงก่อน
คว้างระเบิดไปแล้ว
มีซาฟเฉยๆกับออสตาซาฟ
เอ้ยโอ้โห เอาใครไม่เข้ามาวะ
แสงแสง
แม่งโดนแสงเข้าดับเพลิงยิงไม่โดนเลย
ไม่น่ากระโดดเลย
โผล่ไม่ไป
โดนออกละ
ไปคนเราไป
อ้าว
ตรงหลังเคาน์เตอร์ ไปไม่หลังสุดเลย ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เข้าก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมใส่เอง
คว้างระเบิดไปแล้ว
พี่เค
คว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยหมายตัวแสงข้างในอีก
แสงผมพี่
Enemy down.
คว้างระเบิดไปแล้ว
นี่ไงตรง
โอเควางพี่วางเอง
ไอ้นี่ชั้นสองพี่ชั้นสองชั้นสองดับเพลิงชั้นสองดับเพลิงสองตัวเลยสองตัว
เชี่ยใครยิงอะไรวะ
เฮ้ยระวัง
ดับเพลิงสองเลยดับเพลิงสอง
ออกแล้วพี่ออกแล้ว
เรียบร้อย ขว้างระเบิดไปแล้ว
มาที่ธนาคารน่าจะ
ระเบิดไปแล้ว ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ใครเขายิงอะไรวะเมื่อกี้เกิดอ่ะ
มีกัน
โอ้โหเนี่ยหลอน
ยิงจากพิธีพิธีก็ชอบทำมุม
ผมหลอนเลย
ตายเลยพี่
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ้า
ดับเพลิงไม่มีแล้วพี่
เพลิงเงียบว่ะ
โยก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 
วางได้กับวาง
ใน
พี่ดัน
เฮ้ยวางนี่วางนี่
เอาวาง
พิซซ่าพิซซ่า
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
ยิงไอ้ไปหลัง
แสงเว้ย
หลังไปตรงขา
แสง
ดับเพลิงดับเพลิง
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เออใช่เลย
เฮ้ย
ใครต้องดับเพลิง
ได้รับชัยชนะ
เมื่อกี้
หลอนเลย
พาพี่หล่อนไปด้วยเลย
กูสานั่งแอบอยู่แดงมันก็บอกหลัง
ก็มัน
กูก็หลอน
ขว้างระเบิดไปแล้ว
อุ้ยแสง
เอาไหม ขวาซ้าย
คุณได้รับชัยชนะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
แสงแสงโหยาวเลย
เฮ้ยเหี้ย
Man down.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
โอ้ยกูอยู่ไหน กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
ดับเพลิงตัวนึงแม็ก
เออ หาย
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เฮ้ยจะอัพสกอร์นะเว้ยเตรียมตัวตก
แค่ปลายปืนอ่ะแม่ง
กันเลย
ระเบิดไปแล้ว
ลุงซาก
ระเบิดไปแล้ว
ลุงซากเบอร์เกอร์
กูแสง
ระเบิดไปแล้ว
ธนาคาร
เอาหนึ่งสองสาม โอ้โห
พี่อยู่เบอร์เกอร์
วางเลย เอาวางนะ
ทางไปเกิดเขาอ่ะ
เฮ้ยโอ้ยแม่ง
อุ้ย ลุงไม่
ลุง
ตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
มีภาพนะเบอร์เกอร์
อย่าไป
เบอร์เกอร์สองเบอร์เกอร์สองโต๊ะกินข้าวเก้าอี้แล้วก็ข้างหน้าเคาน์เตอร์
ไปยืนมุม
เข้าแล้ว สวยสวยเล็งเล็งเล็งนะเล็งแล้วเล็งที่ยิงอยู่
ในตึกวะอย่างในตึกตัวมัน
ไปธนาคารนะไปทางธนาคาร มีวิวเบอร์เกอร์นะ
แดง
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
แดง
เบอร์เกอร์ฝั่งไหนวะพี่ไม่รู้
เอา5 ดาวเหรอ
อะไร
เข้าแล้วเข้าแล้ว
บ้า
4 ดาวเงินแล้วเนี่ย
ภารกิจลุล่วง
มั่ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาตังค์ไปปั๊มกันที่นาแดงไหม
ไอ้บอกแล้วไม่รู้พี่
ระเบิดไปแล้ว
ลุงอยู่เบอร์เกอร์
ระเบิดไปแล้ว
เชือกพี่แข็ง
ระวัง
เยอะเยอะเยอะ
ระเบิดไปแล้ว
โอ้โห
ระเบิดไปแล้ว
หัวสองเมตร
โอ้โดนเคลียร์
ขวานะขวานะขวานะ ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ลองไว้ลองไว้เดี๋ยวพวกกันนี้
ยิงไม่ได้เลยว่ะ จังหวะไม่ดี
อะไรอะ
ระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยจังหวะไม่ดี
ระเบิดไปแล้ว
อุ้ย
ระเบิดไปแล้ว
Enemy down.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ